ตบตีแล้วละยอดชีวาเมียหลวงเมียน้อยแม่กลอยตาจับมือกันเถิดนะอย่าโกรธกันเลย
ระวังหลังหรือระแวงหลัง
เมื่อได้เห็นเมียน้อยน้ำตาไหลย้อยร่วงรินนองนา เมื่อได้เห็นเมียหลวงน้ำตาไหลร่วงพี่กลุ้มใจเจียนมาจะทิ้งเมียน้อยหรือก็เสียดายจะทิ้งเมียน้อยหรือก็เสียดายจะทิ้งเมียหลวงก็อายคน
โจ๊กโจ๊กไข่อะไหนเนี่ย
เสร็จสมบูรณ์สามสิบสอง
เขาจะนินทา
กิโลเมตร เวลา หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีสามสิบสามวินาที ความเร็วปัจจุบัน ยี่สิบสองจุดหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปรองดองกันเถิดสองเจ้านึกว่าช่วยแบ่งเบาความกลุ้มอุรา
ความเร็วโดยเฉลี่ยสิบเจ็ดจุดสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลารวมโดยประมาณ
เมียหลวงจงยกโทษเมีย
สองชั่วโมงสิบแปดนาที Kilometer took you two minutes and forty-four seconds.
น้อยก็อย่าได้โกรธเลยนะขวัญตา
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว